สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่โรงแรม The Royal River นะคะ อยู่ตรงจรัญสนิทวงศ์ค่ะ เราจะพาไปกินเป็นบุฟเฟ่ต์ข้าวแช่กัน ซึ่งตัวบุฟเฟ่ต์อันนี้นะคะ จะมีเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น เพราะว่าเป็นเมนูเทศกาลค่ะ ราคาอยู่ที่คนละ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีเฉพาะมื้อเที่ยงตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองนะคะ มีแค่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น โดยจะเริ่มวันที่ สิบห้า มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ บุฟเฟ่ต์รวมเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วก็คือ ชาไทย ลำไย แล้วก็เก๊กฮวย นอกจากนี้ยังจะมีเป็นตัวกาแฟด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะติดป้ายไว้เลยว่าหวานน้อย แล้วก็มีน้ำเชื่อมให้เราเทด้านข้าง ข้าวแช่นะคะ ก็อันดับแรกมารับข้าวตรงนี้ก่อนนะคะ หอมมากเลยได้กลิ่นไหม ปลาไส้ตันทอดค่ะ หมูฝอย ไชโป๊หวาน ลูกกะปิทอด หอมแดงทอดยัดไส้ลูกกะปิ พริกหยวกยัดไส้หมูสับ แล้วก็ผักเครื่องเคียงต่างๆนะคะ มีมะม่วง
ค่ะกระชายค่ะแล้วก็แตงกวาแล้วก็ต้นหอมค่ะ
ออกกระชาย ขอบคุณค่ะ เครื่องที่บุ้งชอบนะคะ เอากะปิค่ะ เยอะๆเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ใช้โป๊หวาน ขออีกอัน หอมแดงยัดไส้ลูกกะปิ เนี่ย เอาสี่ลูกค่ะ อันนี้เอาสามค่ะ วางซ้อนได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ เมนูข้าวแช่เนี่ยเป็นเมนูอาหารในหน้าร้อนของคนไทยนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยอากาศร้อนมาก ข้าวที่เรากินเนี่ยก็จะเป็นข้าวที่นำไปขัดจนหมดยาง เสร็จแล้วมาใส่กับน้ำที่อบควันเทียนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ซึ่งน้ำแข็งละลายไปเรียบร้อยแล้ว วิธีการกินข้าวแช่ กินเครื่องก่อน แล้วเราก็ค่อยกินข้าวตามเข้าไปค่ะ เราจะไม่เอาพวกเครื่องทั้งหลายเนี่ยไปใส่ไว้ในน้ำนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำเนี่ยมัน เนื่องจากเครื่องเคียงของข้าวแช่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทอด ลูกกะปิทอดค่ะ อันนี้ก็คือเขาจะเอากะปิเนี่ยไปผสมนะคะ ปรุงรสตามสไตล์แบบของเขา แล้วก็ไปชุบไข่ทอด ลูกกะปิเนี่ยรสจะออกเค็มนิดๆแล้วก็หวานหน่อยๆค่ะ กินเสร็จแล้วก็กินตัวข้าวที่เย็นๆตามเข้าไปนะคะมันจะกินแล้วสดชื่นมาก ใช้โป๊หวานเนี่ย รสชาติจะออกหวานนำนะคะ ก็เช่นกันกินเสร็จแล้วค่อยกินข้าวตาม ตัวนี้คือหมูฝอย ปลาไส้ตันทอดบุงชอบมากค่ะเป็นหอมหอมแขกอะนะคะแล้วข้างในยัดไส้ลูกกะปิทอดนี่ไง คือตัวหอมเนี่ยค่ะ มันนำไปทอดแล้วมันก็จะสุกจนมันทั้งนุ่มนะคะแล้วก็มีความหวานข้างในก็จะเป็นไส้แบบเค็มๆนิดๆค่ะ แล้วก็หวานหน่อยๆอร่อยมาก เออ พริกหยวกนะคะข้างในจะสอดไส้ด้วยหมูสับค่ะจากนั้นเนี่ยก็จะนำไปพันด้วยไข่ทอด ซึ่งตัวนี้เป็นแบบไข่แบบฝอยเลยนะ ถ้ากินของทอดไปเรื่อยๆแล้วเลี่ยนใช่ไหมคะเราก็จะมีเป็นพวกผักต่างๆไว้สำหรับเคียงค่ะ กระชายอย่างนี้ มะม่วงแตงกวาแล้วก็ต้นหอม แต่เราก็ยัง keep going อาหารเรียกน้ำย่อยนะคะมีช่อม่วง ปอเปี๊ยะทอด ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะจะกินกับ น้ำซอสตัวนี้ กระเทียมเจียวนะคะพริกขี้หนู ช่อม่วงเนี่ยเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยอาหารว่างของคนไทยโบราณนะคะ ข้างในไส้จะเป็นออกรสหวานนำค่ะตัวนี้เนี่ยจริงๆเวลากินเนี่ยควรจะต้องกินให้โดนไอตัวพริกขี้หนูด้วยแบบนี้นะ คือตัวนี้มันเป็นพริกขี้หนูสวนค่ะเวลากินเข้าไปเนี่ยกลิ่นหอมของพริกขี้หนูเนี่ยมันแบบโดดขึ้นมาเลยถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดนะแต่มันเข้ากับตัวอาหารเมนูนี้มาก ขนมเบื้องยวน ขนมเบื้องยวนก็จะกินกับอาจาดนะคะ มีถั่วงอกนะคะไชโป๊กุ้งแห้งถั่วลิสงเต้าหู้อาจารย์นี่ก็จะมีแตงกวาพริกชี้ฟ้าค่ะ อืม ไม่เผ็ดนะ ออกเค็มนิดหวานหน่อยค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมของถั่วลิสง อืม จะได้รสเปรี้ยวจากตัวน้ำอาจารย์นี่แหละ โหอร่อยมากค่ะ ขนมจีนซาวน้ำค่ะ
ใส่สับปะรด
อืม ขิง พริก
เครื่องทั้งหมดนี่มีเก้าชนิดค่ะ
อ่ะ หนึ่งชิ้น
จุ๋มจิ๋มมาก
หนึ่งชิ้นถ้วน
ค่ะ แต่ถ้าจะให้อร่อยนะคะ ต้องปรุงสามรสเท่าๆกัน
อืม อันนี้คือน้ำกะทิค่ะอันนี้เป็นลูกชิ้นปลากายหรือเปล่าคะ
ชิ้นปลากายค่ะ
โอเคใส่น้ำมะนาว น้ำตาลชอบหวานน้อยหวานมากแค่ไหนใส่ตามนั้นค่ะแล้วก็น้ำปลานะคะ อ่ะเพิ่มไข่ต้มลงไปด้วยนะคะ เอาไปที่โต๊ะนะครับ น้ำยากะทิขนมจีนน้ำพริกค่ะ ถึงจะเป็นชื่อน้ำพริกเนี่ยแต่ตัวซอสมันเนี่ยหวานนะและเบสมีถั่วลิสง แล้วเราก็ใส่ผักตามต้องการนะคะ แน่นอนเราต้องใส่ผักทอด <laughs> เป็น แล้วก็ไข่ต้ม เขาใส่อะไรอีกอ่ะ ก็คือทานกับหัวปลีนะคะผักลวกค่ะผักลวก
ก็อย่าลืมพริกทอด
แล้วก็ห้ามลืมพริกทอดค่ะ
ค่ะ
ขนมจีนมีเอามาสามอย่างค่ะตัวนี้คือขนมจีนน้ำยากะทิ ขนมจีนน้ำพริก ขนมจีนซาวน้ำขนมจีนน้ำยากะทิเนี่ยก็คือจะเป็นกะทิและตัวนี้จะเป็นปลาเนื้อปลานะคะที่นำไปยีละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปในตัวน้ำแกงค่ะที่บุ๊งตักมาก็จะมีตัวนี้คือใบแมงลัก ไข่ต้ม ผักกาดดองแล้วก็ ถั่วงอก ผักกาดหอมชุบแป้งทอดกรอบ จริงๆเขาไม่ให้กินกับน้ำยาไหมไม่เกี่ยวนะเรามาใส่เอง <laughs> อืม ตัวน้ำแกงเข้มข้นมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมของไอ้ตัวเนี่ยค่ะกระชายกินแล้วแบบได้ texture ของเนื้อปลาเลยอ่ะ เอ้ยตัวนี้อร่อยแล้วก็เผ็ดด้วยนะขนมจีนน้ำพริกค่ะ <laughs> ผักทอดก่อน <laughs> น้ำพริกอร่อยอ่ะมันรสชาติแบบเปรี้ยวเปรี้ยวนำนะคะแล้วก็จะมีรสหวานตามค่ะ ขนมจีนซาวน้ำค่ะปกติตัวนี้จะเป็นเมนูที่ไม่เผ็ดเลยถ้าเราไม่ใส่พริกขี้หนู แต่ต้องใส่นะคะเดี๋ยวมันจะไม่ครบเครื่อง โอเว่นขนมจีนน้ำพริกอะอร่อยมาก มันชื่อว่าน้ำพริกนะแต่ว่ามันไม่เผ็ดเลยใช้คำว่าไม่เผ็ดเลยแม้แต่น้อยไม่เชื่อไปลองกินดู
โอเคครับผม
อืม จานนี้จะได้ความหอมมันของกะทินะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราปรุงเลยเราจะปรุงเปรี้ยวหวานเค็มยังไงก็แล้วแต่เราชอบค่ะสำคัญก็คือให้มันมีครบสามรสนะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะสั่งมาเป็นเส้นเล็กน้ำค่ะในนี้ก็จะมีเป็นทั้งเนื้อหมูชิ้นนะคะแล้วก็เป็นหมูสับค่ะเสิร์ฟพร้อมกับแคบหมู น้ำซุปเป็นแบบน้ำซุปใสนะ โหน้ำซุปหวานเจี๊ยบเลย อืมเอาไว้อ่ะ หมูนุ่มอยู่ เนาะอืมกินกับแคบหมู ตรงนี้คือมุมส้มตำแล้วก็ยำต่างๆนะคะยำทะเล อันนี้คือลาบหมูค่ะ อันนี้มุมนี้มุมชอบมากนะคะมันคือข้าวคลุกกะปิค่ะ อาจารย์นี้ไม่ใช่ของเรานะอาจารย์ของพี่เดี่ยว เพราะว่าอาจารย์ของเรามันจะไม่ได้มีแค่นี้ มันจะต้องเยอะกว่านี้
อันนี้ขนาดย่อมมาก
พี่เดี่ยวเนี่ยจานนี้กินคำเดียวหมดแล้วเนี่ย
ขออีกชิ้นหนึ่งขออีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อแล้วเดี๋ยวของพี่เอาถาดนี้ทั้งหมดเลย ค่ะของพี่เอาข้าวเยอะๆค่ะ ข้าวเยอะๆเลยค่ะแล้วก็กุนเชียงกับหมูหวานเยอะๆค่ะ คุณพูนเลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ข้าวคลุกกะปินะคะก็จะมีกุ้งแห้งค่ะ ถั่วฝักยาวมะม่วง ไข่เจียวหั่นฝอยนะคะ พริกขี้หนู แล้วก็หอมแขกค่ะ ขาดไม่ได้คือผักชีไว้โรยนะคะ <laughs> แล้วก็พริกทอดนะคะ กุนเชียงเยอะๆหลายๆชิ้นค่ะ ห้าหกชิ้นอะไรเงี้ยค่ะหกค่ะ
หกเลยนะคะ
หกเลยค่ะ อ่ะนั่นแหละใช่ หวานเอาเยอะๆเลยค่ะเยอะๆเยอะๆนี่ค่ะเห็นไหม จานข้าวคลุกกะปิเราเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ของมาไป <laughs> บีบมะนาวสักหน่อยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้า
อันนี้ข้าวคลุกกะปิหรือหมูหวานคลุกกะปิ
ข้าวอยู่ข้างล่างไง ตัวข้าวเนี่ยนะคะไปคลุกกับกะปิเนี่ยเค็มกำลังดีแล้วเวลากินกับตัวหมูหวานกุนเชียงเนี่ยที่จะรสเพิ่มรสหวานนะคะมีตัวมะม่วงที่จะเพิ่มรสเปรี้ยวโอ้โหคืออันนี้เป็นแบบจานที่อร่อยมาก perfect มากอร่อยมากค่ะ ข้าวมันกะทิค่ะกินกับส้มตำเป็นแกงไก่โบราณค่ะหากินยากนะเมนูนี้เนาะ ข้าวมันส้มตำแกงไก่โบราณแต่ว่าเราไม่ตักส้มตำมานะคะเราตักมาแต่แกงไก่ <laughs> เป็นข้าวมันกะทิค่ะก็คือเขาจะเอาข้าวเนี่ยไปหุงกับกะทินั่นเอง คือแกงไก่โบราณเนี่ย มันไม่ได้ใส่กะทินะเพราะว่ากะทิเนี่ยเขามาใส่ไว้ในข้าวแล้วอร่อยรสชาติเข้มข้นแบบหอมตัวเครื่องแกงมีกลิ่นหอมโหระพาด้วยค่ะ อืมขนมหวานมีผลไม้สดค่ะมะม่วง น้ำปลาหวาน ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมีสามสี อันนี้เป็นบัวลอยน้ำกะทินะคะ มีสามสีค่ะมีบัวลอยเผือกแล้วก็มีฟักทองสีเขียวนี่คือใบเตยใช่ไหมคะ ไอติมกะทิ ขนมหวานไทยที่บุ๊งชอบที่สุดในโลกล่าก็คือเปียกปูนค่ะอันนี้เป็นเปียกปูนใบเตยกะทิสดค่ะสิ่งที่เรากำลังทำคือเราจะเอาจานนี้ไป <laughs> มันด้วย มันล้นจานมา <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วง ไอติมกะทิซึ่งบุ้งวางไว้ให้ละลายแล้วบัวลอยค่ะของโปรดตลอดกาลของเรา ขนมเปียกปูนกะทิสด เห็นเป็นสีเขียวก็คือเป็นเปียกปูนใบเตยนะคะ โอ้ texture ดีนะเนี่ยดูสิ หืม อร่อยมาก เหนียว หนึบหนึบหน่อยแล้วกะทิก็แบบเค็มๆมันๆโอ้ยอร่อยอ่ะ บัวลอยก็จะอยู่ในน้ำกะทินะ อ๋อในนี้มีเนื้อมะพร้าวด้วย บุ๊งเป็นคนที่ชอบกินขนมไทยมากค่ะเวลาเห็นขนมไทยแบบนี้ก็คือ happy มากเลย ไอติมกะทินะคะให้เขาใส่เครื่องมาด้วยคือจะมีข้าวเหนียวค่ะมันเชื่อมแล้วก็ตัวนี้คืออันนี้อะไรแอล
ฟักทองเชื่อมไหม
ฟักทองปะหรือสับปะรด สับปะรดกินไอติมหรือกินข้าวเหนียว อืม คือที่นี่เนี่ยสวรรค์ของมุ้งเลยนะขนมไทยแบบนี้
ลองราดไอติมกะทิดูดิ
จริงๆอะนะอยากจะบอกว่าอะไรปะจะเอาเนี่ยมาใส่ในนี้ แบบนี้ค่ะ เมนูที่บุ้งชอบมากที่สุดสามอันดับแรกก็คือ อันดับที่หนึ่งนะคะยกให้ข้าวแช่ค่ะ แต่ยกให้เครื่องเคียงตามนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ อันดับที่สองก็คือข้าวคลุกกะปิค่ะ อันดับที่สามนะคะเปียกปูนกะทิสด เราเว้นชอบอะไรครับ
สวัสดีครับ ไม่จริงมีหลักฐานอยู่นี่อยู่นี่
จริงๆคือชอบข้าวคลุกกะปิแต่ว่าก็ชอบกินเปียกปูนด้วยนั่นเอง ถ้ายังไงเดี๋ยวบุ๊งยูแล้วก็โอเว่นนะคะจะไปกินกันต่อแล้วเราพบกันในคลิปถัดไปค่ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย
บาย